สี่ห้าปีไม่เป็นไร
ปีหน้าจะเหลือวิ่งตรงต้องการแบบ
พอดีไม่มี
เอาหนึ่งสองสามครับหนึ่งสองสามเอาแล้ว
โยมแม่
เจ้าแม่ก็ดีขึ้นแต่เมื่อวานล้ม
ก็เป็นว่า ferritin level สูงมากขึ้นไปอีกอย่างเงี้ยก็ไม่ได้เรียกกินอย่างเงี้ย มันก็จะขาดไปโรสนึงบ้างอะไรเงี้ยอยู่อยู่ในห้องน้ำ
ก็ดีตรงนี้เลยจ้างคนเพิ่มมาดูสองคน คนเดียวเอาไม่อยู่ก็ให้แล้วเอาให้มาแล้วสองล้านนี่เงินสดอีกสองล้าน
ที่ทำสองล้านทำให้
เดี๋ยวจะหาว่าไปขายของออนไลน์มาสองล้าน
ได้ขึ้นหน้าไปได้เร็วขึ้น
เหลือแต่งานหลักๆก็คือพวกเอ่อเอ่องานกระเบื้องยางงานภายใน
ไอ้กะกะเสร็จเดือนไหน
ผมก็จริงๆถ้าทุกอย่างไม่ไม่ติดขัดก็จะให้เสร็จประมาณหนึ่งกุมภาพันธ์หนึ่งกุมภาคือ
ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะ ท่านหลวงพี่ต่อนะคะ ที่ให้ความกรุณากับทางโรงพยาบาลนครนายก ได้ปรับปรุงห้องพิเศษที่ตึกบริพัตรนะคะ ซึ่งเป็นตึกที่เก่าแล้วก็ทรุดโทรมไม่ได้รับการปรับปรุงมานานแล้ว โอกาสเนี้ยก็จะได้ใช้ห้องพิเศษเนี้ยสำหรับดูแลคนไข้หลังคลอดนะคะ เพื่อที่จะว่าเอ่อตามนโยบายของกระทรวงด้วยเนาะลูกเกิดรอดแม่ปลอดภัย ก็จะได้อยู่กันอย่างมีความสุขก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านจริงๆค่ะ
อ่า แล้วห้องห้องพิเศษเหรอครับจำนวนประมาณกี่ห้องครับ
17 ห้องนะคะ
สิบเจ็ดห้องอะคือทั้งตึกเลย
ทั้งตึกเลยค่ะ